พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิต ฉะนั้นพวกเรา พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าได้เจริญให้มากกระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แลสัจธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว เรามาเรียนรู้การฝึกจิต ตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปดนี้ ไม่ว่าทุกศาสนาก็สามารถปฏิบัติได้ ใครนับถือศาสนาอิสลามนึกถึงพระอัลเลาะห์ก็สามารถกลับมาดูที่จิตคือฐานของจิตได้ นึกถึงพระเจ้าศาสนาคริสต์ก็กลับมาดูที่ฐานของจิตได้ นะบางคนเป็นศาสนาพุทธ ก็สามารถนึกถึงพระพุทธเจ้าก็สามารถกลับมาดูที่ฐานของจิตได้ เพราะจิตอยู่ในทุกๆคนนั่นเองเมื่อทุกคนเห็นจิตเกิดดับที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุดนั่นเอง แล้วเมื่อบุคคลใดได้เห็นจิตเกิดดับที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ชื่อว่ายกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ชื่อว่าเห็นสรรพสิ่งเมื่อเห็นจิตเกิดดับภายในก็ชื่อว่าเห็นสรรพสิ่งนั่นเอง พอเรากลับมาดูจิตที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่เนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่านี่แหละ จะเข้าสู่ปรมัตถ์ภายในปรมัตถ์แปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกภายในคราวนี้เราจะได้มาเรียนรู้การฝึกจิตไปพร้อมๆกันเพื่อเป็นทางดับทุกข์ในปัจจุบันนั่นเอง สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจยาวครั้งหนึ่งช้าๆลึกๆสบายๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต ให้เราเรียนรู้ว่าฐานของจิตอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น ให้เราเรียนรู้ว่า ฐานของจิตจะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอกจะมีความรู้สึกเบาๆบ้างแรงๆบ้าง ว่างๆก็รู้สึกไปในความว่าง สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรให้สัมผัสความรู้สึกกลางอกไว้ เหมือนเราน้อมความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ เมื่อสังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่เนืองๆจิตภายในนี่แหละเขาจะปล่อยวางได้ด้วยตัวของเขาเอง สังเกตความรู้สึกกลางอกไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือออกช้าๆและยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเรามาเรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสไปพร้อมๆกัน สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เดี๋ยวจะมีคลื่นกระแสไปอยู่ที่มือเรา กลางอกก็รู้สึกไว้ ตามองมาที่มืออาตมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองได้ ให้เราเรียนรู้ว่าความรู้สึกรู้สึกไปได้ภายในแต่ตามองอยู่นี่เขาเรียกว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสและใจคิดนึก สังเกตความรู้สึกที่มือไว้เหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟกันมาก็จะพ่วงให้ สังเกตความรู้สึกไว้นะคราวนี้ลองขยับมือเข้าช้าๆ จะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูด เหมือนแม่เหล็กดูดไปอยู่ที่มือ สัมผัสความรู้สึกกลางอกไว้ ที่มือรู้สึกไป เมื่อแบตเตอรี่อาตมาพ่วงให้แล้วทุกคนก็สามารถรับได้เลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรเราก็สามารถรู้สึกได้ตลอด แบตเตอรี่พ่วงให้แล้วพอรู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกไปเรื่อยๆเราจะได้เรียนรู้ว่าคลื่นกระแสนี้สามารถรับส่งถึงกันได้ ทำไมเราต้องเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแส เพราะไม่งั้นเวลาเราเจอความเครียดความกังวลมีคนว่าเราบอกว่าเอ๊ะเราโกรธจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงคลื่นกระแสเท่านั้น และพวกเราเมื่อเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแสแล้วสังเกตความรู้สึกไว้คราวนี้มือนิ่งสักครู่ รวมกระแสไปอยู่ที่มือ เดี๋ยวที่มือจะมีคลื่นกระแสแน่นๆหนักๆเหมือนมีอะไรเป็นก้อนๆไปอยู่ที่มือเรา สัมผัสความรู้สึกไว้นะที่มือรู้สึกไป จะเริ่มมีความรู้สึกอุ่นๆวุบๆวับๆเหมือนมีอะไรเป็นก้อนๆไม้ไปอยู่ที่มือเรา คราวนี้ลองขยับมือเข้าออกดูซิเหมือนเราบีบลูกโป่งรู้สึกได้ยังไงบ้าง เราเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแสนี่แหละเราจะได้เรียนรู้ว่าปรมัตถ์แปลว่ายังไง สมมุติโดยปรมัตถ์แปลว่าอะไร ปรมัตถ์แปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสมมุติโดยปรมัตถ์แปลว่า เมื่อเรารู้สึกได้ภายในเราก็พูดออกมานะว่ารู้สึกยังไงอุ่นๆร้อนๆวุบๆวับๆเหมือนมีแรงดึงดูดไหมเหมือนแม่เหล็กดูดไหมนี่เขาเรียกว่าสมมุติเราสมมุติออกมาจริงๆมันไม่มีชื่อนะ คราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มืออาตมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง กลางอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไปนะดูนะมือไม่ต้องขยับนะอาตมาจะส่งคลื่นกระแสไปให้ ดูซิ มีคลื่นกระแสอะไรวิ่งเข้าไปที่มือเราไหม เหมือนมีคลื่นอะไรวิ่งเข้าไปที่มือเราไหมกลางอกก็รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆที่มือรู้สึกไปเรื่อยๆ ให้เราเรียนรู้ว่าเวลาอาตมาเคลื่อนมืออยู่ก็สามารถสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกแต่ตามองเห็นอาตมาเคลื่อนมืออยู่นะแต่ความรู้สึกอยู่ที่ภายในนั่นเองเราสามารถรับรู้ด้วยความรู้สึกภายในเพราะเวลาเราจะแผ่เมตตาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรที่รักนะ ฉะนั้นเราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อคลื่นกระแสเนี่ยสามารถรับส่งถึงกันได้นั่นเองเพราะวิญญาณรับรู้ได้ด้วยกระแสเป็นคลื่นปรมัตถ์ภายในนั่นเองคราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหงายมือทุกคนหงายมือไว้นะตามองมาที่มืออาตมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง กลางหน้าอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป ดูซิความรู้สึกจริงที่กลางหน้าอกเราที่มือรู้สึกไปนะ เดี๋ยวจะมีคลื่นกระแสไปอยู่ที่มือเรานะ ดูซิอาตมาจะพูดกลางหน้าอกให้มีความสุข และทุกคนรู้สึกได้อย่างไร ดูนะอาตมาเคลื่อนมือ มีคลื่นกระแสอะไรลงไปที่มือเราไหม กลางหน้าอกก็รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป สำคัญที่สุดคือกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่แต่คลื่นกระแสที่เรารับได้ด้วยความรู้สึกภายในที่มือนั้น เราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่ไงเมื่ออาตมาส่งไปให้แล้วทุกคนก็สามารถรับได้เลยกลางหน้าอกก็รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป ดูซิกลางหน้าอกรู้สึกได้ยังไงบ้าง ที่มือรู้สึกได้ยังไงบ้างดูหน้าทำไมเคลื่อนมือเป็นวงกลม มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสไหม กลางหน้าอกก็รู้สึกไว้นะที่มือรู้สึกไปนะ มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง มีความรู้สึกมันเหมือนคลื่นแผ่ออกไปไหม กลางหน้าอกก็รู้สึกไว้ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนบางทีกลางหน้าอกมันจะรู้สึกเบาบ้างแรงบ้างหรือบางทีเอ๊ะมันหายไปไหนไม่ต้องสนใจนะ นะ เพราะเราเรียนรู้ว่าอ๋อคลื่นกระแสแม้แต่จิตตัวมันเองมันก็ไม่เที่ยงได้ด้วยตัวของมันเองนั่นเองคราวนี้ดูนะอาตมาจะมือลงช้าๆสูดลมหายใจยาวดึงขึ้นมาที่สมองพร้อมกับค่อยๆง้ายมือไว้ที่หน้าตักเราจะมาแผ่เมตตาเป็นเมตตาอัปปมัญญาถวายเป็นพระราชกุศลตั้งจิตกลางหน้าอกโดยไม่ต้องออกเสียง แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณ ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ โดยมีในหลวงของพวกเราทรงเป็นประมุข ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ขอให้ในหลวงของพวกเราทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ขอให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล แผ่ออกไปทั่วโลก ทั่วจักรวาลอันไม่มีประมาณ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆนี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่เกาะของตนเองตลอดไปและตลอดกาล เจริญธรรมทุกคน